ตรงนี้เป็น triangle เครียดเลยครับขั้นตอนที่3นะครับ เนี่ยผมเข้าไปนะครับเป็นออเดอร์ถ้าใครดูใน story นะครับก็จะเห็นนะครับ ไม่ได้มาวิเคราะห์หลังกราฟไปนะครับเทรดจริงครับ เทรดจริงครับดูใน story ได้นะครับแต่ว่า3รอบแล้วครับแล้วก็ลบแล้วก็เข้าแผนครับตอนนี้ปวดหัวนะครับวิธีการเทรด triangle นะครับเนี่ยมันเป็น3คลื่นใช่ไหมนะครับให้เราไปเอาเส้นแนวโน้มมานะครับลากจากจุดเริ่มต้นของคลื่น A นะครับ แล้วลากไปนะครับให้ผ่านจุด B และจุด D นะครับครับแล้วก็กดอีกเส้นหนึ่งครับลากจากจุด A นะครับถึงจุด E นะครับ นี่คือที่มาที่ไปของคำว่า triangle ครับพอลากขนาดไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมขึ้นมานะครับคือ triangle ครับ นะครับวิธีการเทรด triangle ก็คือเรามาเบรกเส้นแนวโน้มบนครับเอาแค่ position long ก่อนเนาะนะครับแต่ถ้ากราฟมีแนวโน้มขาลงเนี่ยจะมาสอนให้ฟังนะครับว่าเทรด triangle ขาลงเป็นยังไงนะครับ ถ้ากราฟนะครับมีการไปปิดนะครับเหนือเส้นตรงนี้ได้นะครับก็คือเบรกเส้นนี้ขึ้นไปนะครับตรงนี้คือสัญญาณของการเปิด position การซื้อหรือการเปิด long นะครับปึ๊บนะครับทีนี้เราจะทราบได้อย่างไรว่ามันจะไปได้ถึงไหนนะครับวิธีการเช็คนะครับเช็คง่ายๆนะครับให้เพื่อนๆเข้าไปตรงเครื่องมือการวัดนะครับกดตรงช่วงราคาขึ้นมาครับให้เราวัดจากจุดเริ่มต้นของคลื่น A นะครับมาถึงจุด A ครับแล้วทำการโคลนนะครับหรือว่า copy นะครับ copy ตรงนี้นะครับ หรือกด Ctrl C ค้างก็ได้นะครับ เมื่อวานนะครับจากจุดที่มันเบรกนะครับนี่คือความเป็นไปได้นะครับที่คลื่นที่เกิดขึ้นใหม่นะครับสามารถเป็นได้เท่ากับขนาดของคลื่น A นะครับก็คือจากจุดเริ่มต้นจนถึงคลื่น A ตรงนี้นะครับวัดมานะครับแล้วลองมาวางนะครับจากนั้นนะครับทำการ นะครับวาง position long นะครับให้เท่าขนาดของคลื่น A นะครับสังเกตนะครับว่ามันได้ครับผม แล้วเวลาการตั้ง SL นะครับเราควรจะตั้ง SL อยู่ประมาณต่ำกว่าคลื่น E ตรงนี้นะครับ การกราฟมันสะบัดนะครับเพราะมันก็มีสิทธิ์ที่จะย่อลงมาแล้วก็ขึ้นไปนะครับก็วันนี้นะครับผมก็มองว่า 1,154 จุดเนี่ยมันก็ค่อนข้างเยอะครับผมก็เอาแค่นี้พอครับเพราะว่าช่วงนี้ทองคำนะครับแนวโน้มขา buy ค่อนข้างแรงนะครับ ก็ประหยัด SL นะครับ เนี่ยก็1ต่อ6ครับผมได้มาประมาณ 3,500 จุดนะครับวันนี้ก็ทำการปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ